สุขสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาพี่น้องมาเที่ยวก็แม่นนะพี่น้องเนาะ มาหนองลำจันทน์ คันไผมาแล้วบ่ได้มาไหว้หอไตรปิฎก บ่ได้มาเกือปลา บ่ได้มาไหว้พระ108 ถือว่าบ่ฮอดนะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้ FC ทุกหม่องทุกบ่อนเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ มาเที่ยวนำกันนะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ล่ะหนองลำจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องมาเที่ยวมาเบิ่งมาไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะ สายบุญพี่น้อง ไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาหนองลำจันทน์ก็ต้องนี่แหละพี่น้อง ได้มากราบพระ 108 เพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ มีพระ 108 องค์ ให้พี่น้อง คันไผมาหนองลำจันทน์แล้วมาเด้อพี่น้องเด้อ มาไหว้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มาไหว้ มาสักการะเพิ่น พระ 108 นะพี่น้องเนาะ นี่ละ แหล่งท่องเที่ยวพี่น้อง นะพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวเด้อพี่น้อง พี่น้อง หลังจากไหว้พระแล้วก็ข้ามมานี่ก็สิข้ามไปหาหอไตรเนาะพี่น้องเนาะ นี่หอไตรปิฎกอยู่ข้างนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ข้ามขัว เพิ่นเฮ็ดขัวสะพานเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ หลังคานี่ก็เป็นไม้ ทุกอย่างเป็นไม้หมด เพิ่น ตัวนั้นคือสิแม่นหอไตรเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ทางตัวนั้น ตัวนี้คือตัวใหม่เนาะพี่น้อง เพิ่นได้สร้างขึ้นมาใหม่ตัวนี้ เบื้องนี้ เบื้องนั้นที่เป็นหอไตรเก่านั่นแหละ หอพระไตรปิฎกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นขัวข้าม แล้วก็เพิ่นก็ปล่อยปลา คือว่ามาเลี้ยงปลานำตัวอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีให้ทานนำตัวนี้อยู่ในนี้ บรรยากาศพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวหนองลำจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ หอไตรปิฎก หอพระไตรปิฎก อยู่ข้างนี้ พี่น้อง เฮาข้ามเนื่องจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ่องปู๊นเฮามา เฮามาก็สิมาถามพ่อเพิ่น เพิ่นอยู่ในนี่เนาะพ่อเนาะ อันหอไตรปิฎกนี่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อเนาะ เดี๋ยวเขาถาม ตัวนี้นี่แม่นบ่ ข้างเบิ่งนี่ตัวใหม่นี่
อันนี้ตัวใหม่เนี่ย หอไตรจำลอง
อ๋อ เป็นจำลอง
เออ เป็นจำลอง
ตัวของแท้นั้นอยู่ข้างใด
อันนี้แม่ก็ อันนี้อยู่ข้างขวาเด้ ข้างขวาเด้
อ๋อ อยู่ในประเทศลาวเฮานี่ก็คือหนึ่งในลาว
หนึ่งในลาว ระดับหนึ่งของประเทศลาว ดังทั่วโลก
ดังทั่วโลก
แม่น
โดย นี่พี่น้อง
เออ
พ่อเพิ่นอธิบาย หอไตรปิฎกน่ะก็คือมีพระไตรปิฎกอยู่ในหั้น
คัมภีร์ใบลาน
คัมภีร์ใบลาน โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ
เต็ม อยู่นี่ถือว่าระดับหนึ่งของประเทศลาว
โอ้
แต่ก่อนนี่ถือว่า ถือว่าครบ ตามถามพ่อแม่ ດຽວນີ້ມັນກໍເສຍໄປນຳວ່າຊັ້ນຊະ ໄລຍະມາຫຼາຍປີແລ້ວ ມັນ 500 ກວ່າປີແລ້ວເດ້.
โอ้
ເສຍໄປນຳ ແຕ່ວ່າຍັງຫຼາຍຢູ່.
อายุก็สิประมาณ 500 กว่าปี
ແຕ່ວ່າຫໍໄຕປິດົກນີ້ຖືວ່າຕັ້ງໃນສະຕະວັດທີ 17 ໃນສະໄໝເຈົ້າສຸລິຍະວົງສາ ສະໄໝນັ້ນ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ສະໄໝນັ້ນເພິ່ນຕັ້ງປະມານ 400 ເຖິງ 500 ປີໄດ້.
ຄວາມເກົ່າແກ່ເນາະ.
ຂອງເກົ່າແກ່ແທ້ໆໄດ໋.
ແຕ່ວ່າກໍເປັນຂະໜົບທຳນຽມມາແຕ່ປູ່ແຕ່ປູ່.
ໂອ້ຍ ແຕ່ໃດແຫຼະ ແຕ່ປູ່ແຕ່ປູ່ ປູ່ສັງກະສາ ຍ່າສັງກະສີ.
ໂດຍ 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 ດັງທົ່ວໂລກກໍຄືຢູ່ໃນນີ້
ແມ່ນໆໆ
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກໍຂຶ້ນໄປກາບໄຫວ້ຂໍພອນແລ້ວຈັ່ງຮູ້ຈັກສຳພາດຢູ່ໃນກໍ ໂອ້ຍ ແມ່ນງາມເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເປັນແບບນັ້ນ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນວ່າຂຶ້ນໄປກາບໄຫວ້ຂໍພອນຢູ່ນຳເພິ່ນນັ້ນໄດ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຈັ່ງອັນນັ້ນ ທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງ ຊິເປັນໄມ້ທາງຫຼັງ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນຊິຂຶ້ນໄປໄຫວ້ພະຫໍໄຕ ຕ້ອງມາບູຊາເອົາຢູ່ນີ້ ກໍຊິມີສິ້ນ ມີຜ້າ ຜ້າບຽງໃບນຳແມ່ນບໍ່ແມ່?
ມີ
ມີຜ້າຂັນຫ້າ.
ສິ້ນພຽງກໍມີໝົດ.
ນີ້ຂັນຫ້າເພິ່ນມີເນາະພີ່ນ້ອງ
ເອົາກັບຕົ້ນໂລດ ໄປຫາເພິ່ນໂລດ ຕົ້ນພ້າວ
ຂະນ້ອຍມີເງິນຊ້ຳ.
ຈະເອົາແຕ່ຂັນ
ເອົາແຕ່ຂັນກໍໄດ້.
ຂັນໜຶ່ງນັ້ນ 20,000 ບໍ່?
ບໍ່ 10,000 ແຫຼະ ອັນຕົ້ນນັ້ນລະ 20,000 ແຫຼະ. ອັນທີ່ເຈົ້າມາວ່າຊິຢາກໃຫ້ເອົາຂຶ້ນເປັນຄູ່.
ເອີ
ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ມັນ
ໂດຍ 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 ຢາກຂຶ້ນໄປໄຫວ້ຊື່ໆກໍໄດ້ຕິເນາະ. ຂຶ້ນໄປໄຫວ້ຊື່ໆກໍໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ບາ
ບໍ່ໄດ້ບາ ໄດ້
ຂັນນີ້ລະໄດ້.
ອໍ ບູຊາຂຶ້ນໄປໄຫວ້ເພິ່ນ
ໄປໄຫວ້
ຂຶ້ນໄປໄຫວ້ ໂດຍ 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 ຂຶ້ນໄປໄຫວ້ພະໄຕ.
ອໍ ເອົາຂະນ້ອຍຊິເອົາ
ດຽວຈັກໜ້ອຍຈັ່ງຊິຂຶ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ່ະ ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ຕົ້ນໄດ້ຂັນໄດ້ນັ້ນ ກໍຊິຂຶ້ນໄປໄຫວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພະໄຕປິດົກ ເພິ່ນກໍຊິນຳພາຂຶ້ນຢູ່ທາງພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍຈັ່ງຊິໄດ້ສຳພາດເພິ່ນນຳ ໄດ້ຖາມເພິ່ນນຳວ່າເປັນແນວໃດ ປະຫວັດເພິ່ນກໍ ໂອ້ 400-500 ປີແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນສ້າງຂຶ້ນມາໄວ້ຢູ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງຂຶ້ນກໍຢູ່ປະມານນີ້. ສາທຸ ລູກຫຼານອາໄສໄພເພິ່ງ ໃຫ້ວິດທຸກວິດໂສກ ໃຫ້ວິດໂລກວິດໄພ ໃຫ້ວິດແນວບໍ່ດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ FC ທຸກຄົນໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍທຸກຄົນ ຂໍໃຫ້ FC ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ໃຫ້ມີຢູ່ມີກິນ ໃຜໄດ້ເห็ນຄລິບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນມານີ້ ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມາເລັວ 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 ລໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ມາ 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 ບໍ່ຟ້າວ <laughs> ເນາະ.
เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ทางเพิ่นประดับ โดย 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 นี่พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง
แนวใดก็ได้
ให้พวกข้าน้อยอยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
สามฮอบก่อนบ่พ่อ
สามฮอบแล้ว อธิษฐานเอาแล้ว
พี่น้อง ไปเฮาบัดนี้ มาเวียนสามก่อน โดย โดย โดย
ย่างโลด แม่ใหญ่เชื่อ
นี่พี่น้อง เพิ่นให้ย่างฮอบก่อนสามฮอบเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่แหละก็ค่อยเข้าไปขอพรนำเพิ่นอยู่ในเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละฮอบเพิ่น อันนี้สามฮอบ โอ้ เสา โอ้ เป็นเสาไม้หยังเนาะ งามเลย เสาไม้งามเลย แปดเหลี่ยม 12 เหลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่น พ่อท่านหยังเกาะ
ลักคำพา
พ่อท่านลักคำพานั่นพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นผู้สร้างหอไตรปิฎกเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 400 ปีเลยเนาะ 400-500 ปีแล้ว 500 ปีเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง หอไตรเพิ่นได้สร้างไว้
เอาค้าขายง่ายมือทำลาภมูลการหยังก็แล้วแต่ ย่อขันเอา ย่ออธิษฐานเอา แม่ใหญ่
โดย แม่น้อยก็บ่ได้นึกได้ฝันว่า
ก็สิเป็นสามอันตู้เนาะพ่อเนาะ
เอาได้บ่
นี่เป็นสามตู้ใช่ไหม
อันนี้เอาให้เบิ่งสิได้ แต่นี่ก็เต็มได้ เอาขึ้นไว้จุดได้ เต็มได้ โอ้ หอไตรแล้ว
ยังเต็มอยู่เนาะ
เต็ม
แต่ว่าเพิ่นเอามา
ที่นี่ถือว่าอยู่ในนี่ 500 กว่าปีเลยนะ
โอ้ อยู่ในนี่นี่
อยู่ในนี่ บ่แม่นจะว่าสิเอาลงมา โดย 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 อันนี้แม่น
ตั้งอยู่นี่ตลอด
เพิ่นได้ตั้งไว้นี่แล้ว
อันนี้ให้เข้าใจแบบซี่ บางคนก็บ่ฮู้จักหอไตรปิฎก คันว่า
โดย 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 โดย
อยู่นอกนี่ก็ถือว่าเขาเอิ้นว่าเป็นหอสมุดนะ เขาเอิ้นอยู่นอก อยู่ในนี่ถือว่าหอไตรปิฎก บ่อนไว้คัมภีร์หนังสือผูกโบราณอายุเก่าแก่ 500 กว่าปี แม่นอยู่ในนี่มาแต่ 500 กว่าปี
เพิ่นได้เอาไว้ ไว้แล้วนะ
อันขะน้อยก็เว้าไป เบิดบุญพ่อก็มีผู้มาแทนอีก
นี่ โอ้ย บ่มีไผได้อยู่ตลอดดอก
นั่นแหละจะว่าเบิดผู้บุญพ่อ
แต่ว่าให้เข้าใจแบบ
เพิ่นได้จัดไว้นี่ 500 ปีแล้ว
เฮ็ดนี่ เฮาต้องเฮ็ดเป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลาน
โดย
บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้า ถ้าว่าข้อยมาเห็นอยู่ในนี่ มาอยู่นำกันนี่หลายสิบคนมาอยู่นำกันนี่
โดย
คงอยู่จังซั่น ข้อยอยู่นี่ 11 ปี ข้อยบ่ได้กระทบกระเทือน
โดย
ย้อนหยัง ย้อนเฮาก็สัตย์ซื่อบริสุทธิ์
โดย
เงินเป็นเงิน ไผยื่นมาเฮาเอาก็ได้
แม่น
โดย
ครัวนี่เห็นบ่ พวกเจ้าอย่างนั้น โดย ข้อยได้บัญชานะ
โดย โดย
เห็นว่าเฒ่าไปสิเก่งนำจักสิเต็มได้แม่ใหญ่
คันซอแล้วคัมภีร์เพิ่นปะไว้อยู่นี่นั่น 500 ปีแล้วนี่ สามตู้ โอ้ เนาะ เพิ่นปะไว้นี่ 500 กว่าปี บ่ได้ไปไส
อยู่ในนี่
พี่น้องเนาะ เพิ่นเก็บรักษาไว้อยู่นี่
ໃຫ້ເຂົ້າໃຈແບບຊີ້ ເພາະໜັງສືຢູ່ໃນນີ້ ບາງຄົນໜັງສືເທບຂອງຄູບາອາຈານເຮົາ ຖືວ່າມີຫຼາຍກວ່າໝູ່. ອັນສອງມາມັນກໍເປັນໜັງສືຮາກໄມ້ຂອງຢາ. ອັນສາມມາມັນກໍເປັນໜັງສືພື້ນແຜ່ນພະພຸດທະເຈົ້າສາຍຊາດແຕ່ລະຊາດ ມີເລື່ອງຫຍັງແດ່. ໜຶ່ງມາກໍເລື່ອງທ້າວກາລະເກດສິນໄຊ ພະເວດສັນດອນ ກັນຫາສາລີ ພະລັກພະລາມ ທ້າວດິນ ທ້າວເຕົ້າ ທ້າວແບ້ ນາງອົວ ນາງສິບສອງ ນາງຜົມຫອມ ນາງແຕງອ່ອນ ທ້າວຊິງມຽງ ເປັນຕົ້ນນີ້ນະ ຢູ່ໃນ
ຢູ່ໃນນີ້ໝົດ.
ຖືວ່າມີໜັງສືຢູ່ໃນນີ້ມີຢູ່ 219 ເລື່ອງ ມີຢູ່ 326 ມັດ ແລ້ວກໍມີຢູ່ 2391 ຜູກ. ອັນເວົ້າດຽວນີ້ຍັງ
ຍັງຢູ່ນີ້
ຍັງ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າມາເບິ່ງແລ້ວນີ້ ແຕ່ຄາວກ່ອນມານີ້ຄືວ່າເສຍເກືອບເຄິ່ງແລ້ວ. ຍາທ່ານມະຫາປອນນີ້ 104 ປີນີ້ ມາກາບນັ້ນນີ້ໃຫ້ກັບບ່ອນ ແຕ່ກ່ອນລາວນະເປັນຜູ້ຮັກສາອັນນີ້ກັບຍາທ່ານຂຽວ.
ໂດຍ
ລາວຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນຍາຄູຊ້ຳຕອນນັ້ນ ເພິ່ນເວົ້າສູ່ຟັງ. ໂດຍ ຍາທ່ານມະຫາປອນດັງເດ້.
ໂດຍ.
ດຽວນີ້ເພິ່ນ 104 ປີແລ້ວ ນີ້ມັນເປັນ
ອາຍຸເພິ່ນຍັງຍືນຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ ຍັງແຂງແຮງໄດ໋.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ
ສັດທາລາວມາແຕ່ປະເທດໄທພຸ້ນນະ.
ໜັງສືຢູ່ນີ້ກໍມີຫຼາຍຢ່າງ ເປັນຮາກຢົງຮາກຢາ ຮັກສາຄົນກໍຢູ່ໃນນີ້ໝົດ.
ແຕ່ກີ້ໃຫ້ເຂົ້າໃຈແບບຊີ້ ເປັນຫຍັງຈັ່ງວ່າມີຢູກຢາຢູ່ໃນນີ້ ເພາະວ່າແຕ່ຄາວ 500 ກວ່າປີ ທົ່ວປະເທດລາວເຮົານີ້ບໍ່ມີໂຮງຮຽນ ແລ້ວກໍບໍ່ມີໂຮງໝໍເດ້.
ໂອ້ ໄດ້ບັນທຶກໄວ້.
ຄົນເຮົານີ້ມາຮຽນຢູ່ ມາຮຽນໂຕທຳຢູ່ໃນວັດເດ້ ເຫັນບໍ່ ໂດຍ ຈະໄດ້ໜັງສື ເຫັນບໍ່ ພໍ່ແມ່ເຮົາແຕ່ງແກ່ບູຊາເສຍກ່ອນດອນນຳ. ບາດນີ້ອັນສອງມານີ້ ກະຮາກໄມ້ຂອງຢານີ້ ກໍຖືວ່າແຕ່ກີ້ເພິ່ນປິ່ນປົວກັນໃນວັດເດ້. ຄັນຖ້າວ່າເຮົາເຈັບໄຂ້ ເຈັບທ້ອງ ເຈັບຫຍັງກໍຕາມ ໄຂ້ຮ້ອນອອກລົນກໍຕາມ ຖືວ່າມາຂໍຮາກໄມ້ຂອງຢາຢູ່ໃນວັດ. ບໍ່ວ່າສະເພາະແຕ່ວັດໜອງລຳຈັນດອກ ວັດໃດມີອາຈານ
ທົ່ວໄປເນາະ
ທົ່ວໄປ ທົ່ວໄປເພິ່ນກໍມີຮາກໄມ້ໝົດ.
ໂດຍ
ເຂົ້າໃຈແບບນັ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ລະ.
ຂະນ້ອຍຫົວກໍໄດ້ພົບໄດ້ພໍ້ ຫົວກໍໄດ້ເຫັນຄຳພີ 500 ປີ.
500 ປີເດີນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄຳພີ 500 ປີເພິ່ນມາໃຫ້
ອາຍຸ 500 ປີແຫຼະ ອາຍຸເຈົ້າຕັ້ງແຕ່
ມີບຸນເດີ.
ອະທິຖານເລີຍ ອະທິຖານແລ້ວກໍປິ່ນຫຼັງເຂົ້າມານີ້ແຫຼະ ຖ່າຍເຂົ້າມາ ເພິ່ນຈະໄດ້ທັງ ຮຽນຈົບຢູ່ກຸງສີອະຍຸດທະຍາ ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຍາທ່ານໃນປະເທດລາວຊ້ຳ ໄປເປັນຢູ່ກຸງສີອະຍຸດທະຍາພຸ້ນ. ໂອ້ ເມືອເປັນກຽດໄດ້ ແມ່ໃຫຍ່ ເອົາຮູບເມືອ ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງເປັນກຽດໄດ້ນັ້ນ.
ໂດຍ.
ຮູບຄຳພີ ຖ່າຍຮູບເມື່ອນັ້ນ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິສະຫຼຸບໄວ້ສ່ຳນີ້. ຂໍຂອບໃຈໃຫ້ FC ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນເນາະ ຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ມາໄຫວ້ຫົວໄຕ ໄດ້ມາຢ້ຳຍໍຄຳພີ 500 ປີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນບຸນວາສະໜາ. ຄລິບນີ້ສະຫຼຸບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ ສຸກໃຈສຸກກາຍ ສຸກສະບາຍດີ.
ອັນນີ້.